สัมผัสหายนะวันแรก เปลี่ยนโลกทั้งใบ ให้เงียบสิ A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่หนึ่ง การกลับมาของแฟรนไชส์ระทึกขวัญ high concept จากวิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใครของจอห์นคาซินสกี้ พร้อมพาผู้ชมหนีตายจากคมเขี้ยวอสูรกายไวต่อเสียง ที่จะทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้ แถมไม่กล้า แม้แต่จะเคี้ยวป๊อปคอร์นในโรง หลังพาผู้ชมไปพบกับชีวิตของเหล่าผู้รอดชีวิต ในวันที่โลกล่มสลายไปแล้ว ปีนี้ทุกคนจะได้ร่วมเป็นสักขีพยาน หายนะสิ้นโลกวันที่หนึ่ง ก้าวสู่แดนสังหารที่กว้างกว่า สเกลใหญ่กว่า อันตรายกว่า Lupita Nyong'o นักแสดงหญิงมากฝีมือจาก Black Panther Wakanda Forever พร้อมวิ่งสุดชีวิตเคียงข้าง Joseph Quinn นักแสดงหนุ่มเจ้าเสน่ห์จากซีรีส์ Stranger Things รับบทเป็นสองผู้รอดชีวิตในมหานครนิวยอร์ก เมืองที่ขึ้นชื่อว่าวุ่นวาย และเต็มไปด้วยเสียงรอบทิศทาง แต่แล้วการมาถึงของอสูรกายไวต่อเสียง ได้พลิกโฉมเมืองทั้งเมือง ให้กลายเป็นแดนสังหารหมู่ สถานการณ์เข้าตาจน บีบให้เราคนแปลกหน้า ต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อใจกัน และฝ่าฟันทุกอุปสรรคเพื่อหาหนทางออกจากดินแดนไร้เสียง เพื่อนำเสนอภาพหายนะ เอเลี่ยนถล่มโลก จอห์นคราซินสกี้ในฐานะโปรดิวเซอร์ ตัดสินใจดึงตัวไมเคิลซาโนสกี้ผู้กำกับหนังนอกกระแส แต่ฝีมือไม่ธรรมดา จาก Pig เขาคนนี้เก่งกาจในการสร้างมวลอารมณ์ชวนกดดันทำให้ใจเต้นแรง ซึ่งถือเป็นจุดชูโรงของแฟรนไชส์ที่เล่นกับความรู้สึกของผู้ชมได้อย่างชาญฉลาด
If we stay here, we die.
มีตัวละครที่เป็นมนุษย์สูง ตัดสินใจฉลาด ช่วยให้ผู้ชมอยากเอาใจช่วยเขาและเธอ
John did give me a lot of freedom to create something that remains true, yet also very different from the first two movies.
What he was able to do was absolutely wild.
กลั้นหายใจ ย่องหลบตายจาก Death Angels เทวทูตแห่งความตาย เอเลี่ยนเพชฌฆาตที่ลงมายังโลกโดยอุกาบาตเป้าหมายของพวกมันยังคงเป็นปริศนา แต่ชัดเจนว่ามันพร้อมทำลายทุกสิ่งบนดาวโลก อยู่บนยอดสุดของห่วงโซ่นักล่า ด้วยความไวต่อเสียงที่เป็นเลิศ ผิวหนังห่อหุ้มด้วยเกราะหนา ยากจะทะลวง ออกล่าเหยื่อด้วยพละกำลังแข็งแกร่ง แขนขายาว เหมาะกับการไล่ตอน และฟาดฟันทุกชีวิตที่ขวางหน้า
We're no longer on a small remote farm in the middle of nowhere. We are in busy New York City. Nobody knows the new rules of the world.
ในส่วนของงานสร้าง แน่นอนว่าการปิดเมืองนิวยอร์กเป็นจริงไม่ได้ ทุกฉากในหนังเรื่องนี้ล้วนเป็นผลงานของไซมอน บาวเลสผู้ออกแบบงานสร้างมือฉมัง เซตฉากมหานครล่มสลาย ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในสตูดิโอ เกิดเป็นสนามเด็กเล่นขนาดยักษ์ ให้ผู้กำกับซาโนสกีรังสรรค์ฉากแอคชั่นสเกลมหึมา ในสภาพแวดล้อมที่ง่ายต่อการเกิดเสียงท้าทายทีม stunt สร้างสรรค์ฉากหนีตายที่ใหญ่โตที่สุดของแฟรนไชส์เมื่อต่างดาวมัจจุราชย่างกลายสู่บุฟเฟ่นองเลือดกลางเมือง
It's a completely different perspective, a different environment, a different setting, and this one is so much more devastating to witness.
เชื่อมเรื่องราวให้กลายเป็นหนึ่งเดียว โดยการกลับมาของ Djimon Hounsou ในบทเฮนรี่ ผู้นำกลุ่มอาณานิคมของผู้รอดชีวิตจากหนังภาค 2 ร่วมหนีตายหายนะวันแรก
This is day one. These creatures came to planet Earth. All hell breaks loose.
ร่วมด้วยรูเบนตัวละครใหม่ของอเล็กซ์ วูฟรวมเป็นอีกหนึ่งพยานปากเอกของวันที่โลกทั้งใบสิ้นเสียง
The first two movies are shocking, but I think this takes it even further.
และอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ทุกคนต้องลุ้นเอาใจช่วยในภาคนี้ คือโฟรโด น้องแมวเหมียวคู่ใจของซามิรา รับบทโดยสตันท์แมวตัวจริง ไม่อิง CG
It's a service cat.
แถมผู้สร้างเขายังการันตีว่าน้องคนนี้จะมีบทเด่นไม่แพ้นักแสดงคนอื่น
It's the end of days. No more people. No more New York. No more nothing.
A Quiet Place Day One 27 มิถุนายน ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไปมาร่วมลุ้นกันหน่อยครับว่าน้องเหมียวจะรอดชีวิตได้หรือไม่ ถ้าคุณชอบหนังระทึกขวัญก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย